สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ มาดูกันว่าช่วง สิบ วันสุดท้าย สิบ กว่าวันสุดท้ายเนี่ยนะคะ อ่า ดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมังกร แล้วก็ชาวลัคนามังกรทุกท่านเลยนะคะ ยึดตามวันที่ก็คือหมายถึงตามราศีเนาะ ใครที่ทราบลัคนาอยู่แล้วก็สามารถดูได้ทุกเรื่องเลยค่ะ แต่ถ้าดูตามราศีส่วนใหญ่ก็จะมีแนวโน้มเป็นเรื่องงานซะมากกว่านะ อ่า มาดูกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ ไพ่ประจำตัวเป็นไพ่พระนะคะ อ่า energy จริงๆตอนนี้ก็สบายๆชิลๆนะคะ เป็นผู้มีประสบการณ์ชีวิตมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถ แล้วก็สิ่งที่คุณเรียนรู้ด้วยตัวของตัวของคุณเองเนี่ย จากประสบการณ์ที่คุณมีคุณสามารถนำมาต่อยอดนะคะ แล้วก็อาจจะมีหลายๆคนเขาเข้ามาขอคำปรึกษาคำแนะนำจากตัวคุณด้วย อันนี้อาจจะเป็นไปได้ทั้งลูกน้องแล้วก็บุตรหลานลูกหลานนะคะ หรือว่าคนที่มีความรู้น้อยกว่าวุฒิภาวะน้อยกว่าอายุน้อยกว่าก็ได้นะ อ่ะ ตำแหน่งที่สองเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ก็คือการเงินของคุณในช่วงสิบวันนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากๆนะคะ หลายคนที่รอคอยข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะได้รับนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเงินค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ อ่ะ มีข่าวดีจากทางไกลด้วยนะ ในเรื่องของธุรกิจ แล้วก็การเงิน ใบถัดมานะคะ ไพ่สองดาบ อ่า ใครบางคนกำลังตัดสินใจจะซื้อรถใหม่หรือเปล่า เหมือนอยากได้รถใหม่นะ ซื้อดีหรือเปล่านะ หรือจะใช้อันเก่าไปก่อนดีอย่างเงี้ยนะ อ่ะ อืม The Sun Page of Cups นะคะ อ่ะ ใครที่รอคอยในเรื่องของงานใหม่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ offer เข้ามากระทันหันนะคะ ก็คืออาจจะมีคนมาชวนคุณไปทำงานมาเสนอตำแหน่งงานชวนคุณไปสัมภาษณ์ ลักษณะประมาณนี้ โดยเฉพาะคนที่เป็น เอ่อ ฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่าทำงานเป็นโปรเจกต์ก็จะมีงานเข้าแบบเขาเรียกว่ากระทันหันเลยทีเดียว แต่ว่าถามว่างานนี้น่ารับไหม น่ารับอยู่นะ ก็ได้ตังค์อยู่นะ ถ้าเวลาคุณแบบไม่ยุ่งจนเกินไปก็จะเชียร์ให้รับนะคะ เพราะว่างานเนี้ยค่อนข้างที่จะได้เครดิตดีเลยทีเดียว อ่ะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องบอกว่าสบายๆนะ ในช่วง สิบ กว่าวันนี้ของชาวราศีมังกร นะ ก็คือเจ้านายโอเค บริษัทโอเคนะคะ ตัวคุณก็เลยสบายๆชิลๆนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยทีเดียว เป็นจังหวะพักผ่อนพักหัวก็ดีนะ อ่ะ ถัดมามาดูเรื่องงานประจำก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ สุขสบาย เสวยบุญนะ ช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงระหว่างแบบนั้น อ่ะ ถัดมาเลยการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ใครที่ อ่า คาดหวังในการที่จะเก็บเงินก้อน หรือว่าคิดว่าจะเอาไปทำอะไรสักอย่างนะคะ ก็จะมีเงินก้อนให้ใช้นะ อ่า ในเรื่องของโชคลาภ แม่หมอว่าเป็นข่าวดีจากทางไกลนะคะ แล้วก็เป็นข่าวดีจากเด็กนะ โชคนะคะ มาจากเด็กก็คือแบบบุตรหลานในบ้านอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเด็กแบบเบบีเลยก็ได้ แล้วก็ลูกน้องใครที่มีบริวารช่วงนี้นะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ดื้ออะไรมากมายนะคะ แต่ว่าอาจจะมีลาออกบ้างนะคะ สำหรับบางท่านนะ อ่ะ สิ่งที่จะต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ก็คือ สิบแปด จนถึง สามสิบ มิถุนายนเนาะ ก็คือเรื่องของสุขภาพ เรื่องของกระเพาะลำไส้ ก็ลดอาหารเผ็ดร้อนนิดนึงนะคะ กินอาหารให้เป็นเวลานะคะ ห้ามละเลยกัน เขาเรียกว่าห้ามไม่กินนะ อ่ะ ต้องกินหน่อยนะ หิวก็กินนะคะ กินให้ถูกเวลาด้วยก็จะดีมากๆเลย ไปดูกันในเรื่องของความรัก ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนมังกรก็คือว่า อืม ไหนดูซิ เหมือนจะมีเห็นข่าวดีของคนมีคู่นะ คนมีคู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรหลานนะคะ เป็นลูกชายนะ ถ้าใครคิดว่าอยากจะมีสมาชิกเพิ่มช่วงนี้ก็ขยันขยันหน่อยนะจ๊ะ อืม บรรยากาศดีๆนะคะ อ่า แล้วก็เป็นช่วงเวลาฟ้าเปิดด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีอย่างแน่นอนสำหรับใครที่คาดหวังสมาชิกใหม่ ความรักของคนนี้พูดไหนๆก็พูดแล้วนะคะ ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่อาจจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ อ๋อ ขออภัยนะคะ ถ้าไม่แฟนคุณก็คือคุณนี่แหละ อาจจะแบบมีการจ้องจับผิดกันสักเล็กน้อยนะคะ ว่าเออไปไหนทำงานยุ่งยุ่งจริงหรือเปล่านะคะ อ่า บางทีตัวคุณอาจจะมีงานยุ่งเข้ามาด่วนๆ บางทีแฟนก็อาจจะถามนะว่าเออยุ่งจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ทำไมเงียบเหงาหายไป ก็แนะนำว่าให้ลองบอกข่าวอัปเดตกันละกันหน่อยนะคะ คุยกันให้มากขึ้นนะคะ ก็จะช่วยประสานความสัมพันธ์ความรักให้กลับมาโรแมนติกมารักกันดีเหมือนเดิมได้ คือบรรยากาศมันเนี่ยมันค่อนข้างห่างเหิน แล้วก็ไม่ค่อยมีการเอาใจใส่ความรู้สึกไม่ค่อยหวานกันเลยนะ ในช่วงสิบกว่าวันนี้ อ่ะ ความรักของคนโสด คนที่โสดนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็จะมีคนที่เข้ามานะคะ เป็นคนที่อาจจะแบบเหนือความคาดหมายก็คือสเปคเนี่ยเป็นแบบที่คุณอาจจะไม่คิดว่า ไม่ใช่แบบที่คุณคิดไว้อะ สรุปนะก็คือมีคนเข้ามา คนโสดมีคนเข้ามานะคะ อาจจะได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ สอง ก็คือจู่ๆก็เข้ามากระทันหันนะคะ จากเพื่อนที่ทำงานแนะนำให้ หรือว่า อันถัดมาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อืม ประมาณนี้ คนนี้ถามว่ามีแนวโน้มที่จะคบได้ไหม ลองเปิดใจแล้วก็ทำความรู้จักดูนะคะ คนคนนี้โปรไฟล์ไม่เลวเลยทีเดียว ดูมีอนาคตนะคะ ดูฉลาด แต่ว่าบางทีอาจจะหุนหันพลันแล่นไปบ้าง แล้วก็ลองปรับตัวดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง การคบเด็กนะคะ อาจจะทำให้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะคะ แบบนี้ อืม ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จะมีคนใหม่เข้ามาให้เลือก แต่จะบอกว่าคนใหม่ดีกว่านะคะ อืม อ่ะ ทำไมมันสั้นอย่างนี้ล่ะคลิปนี้ คือการงานดี การเงินดี การงานของคนที่ทำกิจการ กิจการเป็นยังไงบ้าง แม่บอกว่ามีโอกาสไปได้เรื่อยๆ มีโอกาสที่จะขยับขยับขยายสาขาใหม่ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ขยายสาขาหรอก ถามว่าจะมี product ใหม่เข้ามา ถามว่าโอเคไหม ดีค่ะ การทำสื่อออนไลน์นะคะ การไลฟ์สดขายของนะคะ การใช้พรีเซนเตอร์ที่หน้าเด็กนะคะ ก็ลองลองอะไรใหม่ๆ อ่ะ สรุปว่าก็คือการลองอะไรใหม่ๆ เทคนิคการตลาดใหม่ๆนะคะ น่าจะเอาข่าวดี แล้วก็ทำเงินให้คุณได้เพิ่มขึ้นอีก อืม จริงๆมันมีเรื่องดีๆหลายๆอย่างเลยสำหรับชาวลัคนามังกรนะ ดวงเนี่ยปังประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ ในช่วงนี้ แต่ว่าระวังนิดนึงก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ การงานในแต่ละวันเนี่ย บางวันเนี่ย ในช่วง สิบ กว่าวันเนี้ย อาจจะมีอันเนี้ยมันก็คือ เอ่อ มีเรื่องเข้ามากระทันหันนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์ คำว่าเรื่องกระทันหันอะ มันจะมีทั้งเรื่องที่ดี แล้วก็เรื่องที่มันไม่ดีนะคะ เอาเป็นว่าตั้งสติให้ดี ไม่ต้องไปกังวลนะคะ สิ่งใดที่ยังไม่เกิด มันก็ยังไม่เกิด ไม่ต้องไปกังวลกับอนาคต ให้อยู่กับปัจจุบันให้มากๆ ไปดูคำแนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า ว่าทำยังไง จะแบบว่า ไพ่จะบอกว่ายังไงบ้างนะ Destiny นะคะ สำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ย คนนี้ก็คือคู่ของคุณนั่นแหละนะ โชคชะตาพรหมลิขิตนำพาให้มาพบเจอกันนะคะ อ่ะ Harmony นะคะ จริงๆก็เป็นอะไรที่ถ้าเกิดคุณรู้สึก เขาเรียกว่า คือคนสองคนนี้เขาบอกว่าสามารถปรับจังหวะชีวิต ปรับจังหวะหัวใจความคิดและความรู้สึกอะให้มันเข้ากันได้อย่างดีได้นะ อืม ใบที่สามเขาก็บอกว่า smiley face joy อย่างน้อยอ่ะแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยมีอะไรพูดคุยกันมากมายนะคะ ให้คุณยิ้มให้กันทุกวัน ยิ้มให้กันอยู่บ่อยๆนะคะ เท่านี้ก็จะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนนะคะ ให้ความรักอยู่กันเป็นนานๆอะไรแบบนี้ได้ อ่ะสำหรับในคนโสดนะคะ เสริมเสน่ห์โดยการที่ยิ้มบ่อยๆนะคะ มองโลกในแง่ดี แล้วก็ใช้วิธีแบบ อ่า เขาเรียกว่าไงดีคือมีความสุขนะคะ อยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แล้วก็ในจังหวะที่คุณมีความสุขอะ จังหวะคลื่นชีวิต สภาวะจิตของคุณเป็นแบบไหน คุณก็จะดึงดูดคนที่เป็นลักษณะเดียวกันแบบคุณนั่นแหละค่ะ เข้ามา แต่อันนี้ก็คือสภาวะอารมณ์ สภาวะจิตนะ อ่ะ Destiny นะคะ เขาบอกเลยว่าตอนนี้เห็นไหม ฟ้ามันเปิดแล้วนะคะ ฟ้าเปิดแล้ว ก็ดังนั้นเสริมเสน่ห์นะคะ ทำตัวให้มีความสุขเพื่อที่จะดึงดูดให้คนดีๆ และมีความสุขเข้ามาเหมือนกัน อ่ะ ไปดูคำแนะนำในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่า ว้าว อู้ อู้ มีคนจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือเปล่าคะ คนมังกร <laughs> มี มีเกณฑ์ในการ มี มีการได้ข่าวดีนะคะ มีคำสั่งลงมากระทันหันเหมือนกัน เราก็อาจจะเป็นข่าวดีที่คุณรอคอย หากคุณทำงานในเรื่องของ เขาเรียกว่าการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาเก่าๆนะคะ การรีโนเวท ยกตัวอย่างให้ฟังก็คือ อ่ะ ถ้าคุณเป็นหมออย่างเงี้ยนะ ถ้าคุณเป็นแบบ เขาเรียกว่างานที่เกี่ยวกับการซ่อมแซม สิ่งที่มันแตกหักพังอะไรเงี้ยค่ะ งานรีโนเวทอะไรอย่างเงี้ย แม่หมอว่าน่าจะเป็นไปได้ดี แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ถ้าคุณไม่ได้ทำงานในลักษณะเหล่านี้ก็คือว่าสุขภาพ เขาจะบอกว่าสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน ให้ดูแลสุขภาพในขณะที่คุณทำงานไปเรื่อยๆด้วยนะคะ คือการที่แม้ว่าจะไม่ได้ทำงานหนัก ไม่ได้แปลว่าจะไม่ดูแลสุขภาพเลย อันนั้นก็ไม่ได้นะ อ่ะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาพักของการงานนะคะ ดังนั้นเอาช่วงเวลาเหล่านี้มาปรับสมดุลสุขภาพให้ดีขึ้นดีกว่า อันถัดมาเลยนะคะ บางทีแล้วอ่ะ เงินอ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นเพียงอย่างเดียวที่จะทำให้ชีวิตคุณอ่ะ รู้สึก fulfill หรือว่ามั่นคงได้ตลอดไปหรอก แต่ตอนนี้มันก็คือมีเรื่องของสุขภาพ มีเรื่องอื่นๆที่คุณอาจจะต้องดูแลนะคะ อะไรที่คุณเคยละเลยไปอ่ะช่วง สิบแปดถึงสามสิบ นี้นะคะ ก็เป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันที่จะได้กลับมา เขาเรียกว่า fix ชีวิตในจุดต่างๆ เขาบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดี แล้วก็จะทำออกมาได้ดี ทำให้ foundation ในชีวิตของคุณแน่นขึ้นนะนะ foundation มันก็คืออะไรที่มันเป็นความจำเป็นพื้นฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้สึกจิตใจนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าจิตใจคุณมั่นคงอยู่แล้วอ่ะ คุณเป็น คุณเป็นคนที่หนักแน่นอยู่แล้วนะ คนมังกรน่ะ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามากระทบนะคะ ไม่ว่าปัญหาจะถาโถมเข้ามายังไง ไม่ว่าเซอร์ไพรส์อะไรจะเข้ามาเนี่ย จะไม่ได้สามารถทำให้คุณหวั่นไหว แล้วก็สั่นคลอนความมั่นคง ด้านต่างๆในชีวิตของคุณได้หรอกนะคะ ถ้าคุณทำมันได้ดีในทุกๆด้านแล้วนะ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ดวงดีมากๆสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ ขอให้สบายใจแต่ว่าสุดท้ายเลยอย่าใช้ชีวิตด้วยความประมาทนะคะ อันนี้ก็คือขอเน้นในเรื่องของสุขภาพ กำลังใจก็คือสิ่งสำคัญนะคะ บางทีคุณอาจจะเติมให้ตัวเอง แต่บางทีเนี่ยก็อาจจะต้องเติมให้คนรอบข้างด้วยเหมือนกันเนาะ ก็อวยพรนะคะ ให้คนมังกรมีความสุขในช่วงมิถุนายนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ